รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำกุศลคุณงามความดีให้ถึงพร้อม การทำจิตใจของตนให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ ทำสามอย่างนี้เป็นหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นหัวใจพระพุทธศาสนา และหนทางสู่การพ้นทุกข์ เพื่อมุ่งเข้าสู่พระนิพพานนั้น ก็เป็นไปตามหลักพระธรรมมรรคแปดประการ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการบุกเบิกอารยธรรมแดนสยามเป็นสารคดีที่นำเสนอเรื่องราวพุทธประวัติ พระพุทธศาสนา คติธรรม ประวัติศาสตร์ รวมไปถึงยอยศวีรกรรม คุณงามความดีของพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ รายการบุกเบิกอารยธรรมแดนสยาม ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุน ดอกเตอร์จันทร แสงสุวรรณวาว กรรมการผู้จัดการบริษัท นีโอ เอ็กซิบิท จำกัดค่ะ
กราบนมัสการ
อืม
พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระภาวนาเขมคุณ
เจริญพรสาธุ
สาธุเจ้าค่ะ ข้าจะขอรบกวนหลวงพ่อ โปรดเมตตาแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องโอวาทปาฏิโมกข์ด้วยเจ้าค่ะ
ก็ โอวาทปาฏิโมกข์ก็เป็น เป็นคำที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส ใน เพ็ญ สิบห้าค่ำมาฆะ เป็นมาฆะเนี่ยคือ เป็นเกี่ยวกับเป็นพรรษาแรกปีแรกที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เรื่องก็เกิดที่ วัดเวรุวันที่มี ภิกษุมาประชุมรวมกัน โดยไม่นัดหมาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ก็จะเป็น ลูกศิษย์ของชฎิล ประมาณลูกศิษย์ของชฎิล หนึ่งพัน แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของ พระสารีบุตรโมคคัลลาอีกสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แต่ถ้านับ หัวหน้าด้วยก็อาจจะเกินนะมั้งชฎิลก็สามโมคคัลลาสารีบุตรแต่ว่าเขาคงจะเอา ตัวเลขกลมๆนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
องค์ อันนี้ก็ประการที่สองก็คือ ภิกษุเหล่านั้นเนี่ยที่มาประชุมเนี่ยเป็น เป็นพระอรหันต์ แล้วก็ทรงอภิญญาด้วย อภิญญาหก แล้วก็ประการที่สามก็คือเป็น เอ่อเป็น ภิกษุเหล่านั้นเนี่ย เป็นพระอรหันต์ แล้วก็เป็น เป็นเอหิภิกขุปสัมปทาคือเป็นพระที่พระเจ้าทรงบวชให้เอง หนึ่งก็คือเป็นวันมาฆะ เลิกสิบห้าค่ำ แล้วก็มีพระภิกษุมาประชุมกัน หนึ่งพันสองร้อยสิบ องค์โดยไม่นัดหมาย มรรคมีองค์แปดเนี่ยก็จะหมายถึงมรรคเนี่ยประกอบด้วยองค์ทั้งแปดจริงๆเป็นทางสายเดียวเป็น ทางสายกลาง ซึ่งประกอบด้วยองค์องค์ประกอบทั้งแปด นะธรรมเนี่ยต้องประกอบทั้งแปด ซึ่งมีความเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบทำการงานชอบ อาชีพที่ชอบก็สุจริตความเพียร ชอบคือถูกต้องระลึกชอบสมาธิตั้งมั่นชอบ ซึ่งย่อมาแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็น เป็นปฏิปทาหรือเป็นเครื่องดำเนินที่เราจะต้อง เจริญให้เกิดขึ้นต้องภาวนาต้องทำให้เจริญขึ้นให้สมบูรณ์ ศีลเป็นบาทเป็นฐานเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ พอมีสมาธิมีศีลมันก็เจริญสมาธิได้ แต่ถ้าเราไม่มีศีลเจริญสมาธิมันจะไปไม่ได้ มันจะเกิดวิปฏิสารเดือดเนื้อร้อนใจจิตไม่สงบ เพราะฉะนั้นมีศีล แล้วก็ทำสมาธิ จนไปถึงปัญญารู้แจ้งเห็นจริง คนที่จะมีศีลหรือว่าเว้นบาปเนี่ย สมาธิฐิในเบื้องต้นเนี่ยในในข้อเรื่องกรรมสตาปัญญา ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกรรมและผลของกรรมน่าจะมา น่าจะมีเกิดขึ้นกับ กับสาธุชนให้ได้ก่อน เพราะถ้าเราไม่มี ความเห็นในเรื่องกรรมที่ถูกต้อง ว่ากรรมมีจริงนะบุญมีจริงบาปมีจริงผลบุญผลบาปมีจริงเนี่ย อย่างอื่นมันก็จะยาก แต่ถ้าเรามีความเห็น ว่ากรรมมีจริงผลของกรรมมีจริงเนี่ย มันจะเกิดหิริโอตตัปปะคือความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาป ดังนั้นถ้า ถ้ามีหิริโอตตัปปะเนี่ย จะอยู่ในที่ลับที่แจ้งเขาก็จะไม่ทำผิดไม่ทำชั่ว เพราะมันละอายละอายต่อบาปกลัวต่อบาป แต่ถ้าไม่มี ไม่มีความเชื่อเรื่องกรรมเนี่ย ความละอายไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปไม่มีเขากลัวแต่กฎหมายบ้านเมืองเขาก็หาหาช่อง หลบเลี่ยงกฎหมายจนได้ก็ทำชั่วจนได้ใช่ไหม เพราะนั้น หิริโอตตัปปะมันจะเป็นธรรมที่คุ้มครองโลก การจะมีความละอายเกรงกลัวต่อบาปมันต้องมีความเห็นถูก มีความเห็นว่าบุญบาปมีจริงกรรมดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว จึงสาธุชนน่าจะต้อง อบรมเรื่อง ความเห็นถูกเหล่านี้ขึ้นมา ซึ่งจะขึ้นมาได้ก็คือต้อง ต้องฟัง คือต้องหันหมั่นฟังพระสัทธรรม การฟังพระสัทธรรมเนี่ย มันจะสร้าง ความเข้าใจ พอมีความเข้าใจ มันจะเกิดศรัทธาตามมา พอมีศรัทธาตามมาไอ้ คุณธรรมอื่นๆมันจะตามมา รวมทั้งหิริโอตตัปปะด้วย
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
หันดมยังโอวาทปาติโมกขกาถาโยภนามเส สัพพปาปัสสะอะกะระณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง
ความหลุดพ้นจากสิ่งที่มนุษย์ไม่ประสงค์
กุศล
เส้นทางแห่งแสงธรรมนำส่องในการแก้ปัญหาในชีวิต เป็นข้อควรยึดปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น เพื่อหนทางแห่งนิพพาน เป็นทางสายกลางสู่หนทางเดียวที่เป็นเหตุของการดับทุกข์ ดังพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโอวาทปาฏิโมกข์ อันเป็นหัวใจพระพุทธศาสนา เป็นอริยสัจสี่หนึ่งในบทพระธรรม ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระธรรมเทศนาที่มีคำสอนของมัชฌิมาปฏิปทา หมายถึงทางเดินสายกลาง คือหนทางดับทุกข์ พระไตรปิฎกบันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้า ทรงแสดงพระธรรมเทศนาที่มีคำสอนเพื่อนำไปสู่หนทางของการดับทุกข์ ที่เรียกกันว่ามรรคมีองค์แปดประการ จากพระสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดบันทึกไว้ว่า พระพุทธเจ้าแสดงธรรมอริยสัจสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุอาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีลแล้ว จึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด จึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ สมัยพุทธกาลก่อนปีพุทธศักราชจะบังเกิดขึ้น พระโคดมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์ ณ วัดเวรุวันมหาวิหาร กรุงราชคฤห์ ท่ามกลางมหาสังฆสันนิบาต โดยมีพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ที่พระพุทธองค์ส่งไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามแว่นแคว้นต่างๆ ได้กลับมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์อย่างพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมาย ทำให้เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ นั่นก็คือวันมาฆบูชา โอวาทปาฏิโมกข์ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงตลอดปฐมโพธิกาล หรือ ยี่สิบ พรรษาแรก ในวันเพ็ญเดือนมาฆะหรือเดือนสาม หลังจากพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วเก้าเดือน เป็นการแสดงปาฏิโมกข์ที่ประกอบด้วยองค์สี่ เรียกว่าจตุรงคสันนิบาต เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งทรงแสดงพระพุทธพจน์ อันเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา แก่พระอรหันตสาวก พุทธบริษัททั้งหลาย ให้เข้าถึงแก่นธรรมะที่ควรยึดปฏิบัติตาม เพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์
ค่ะ ก็ในฐานะของพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะ ก็คือความเข้าใจง่ายๆ ก็คือเรื่องของการมีศีลห้าเป็นหลักในการใช้ชีวิตนะคะ ก็คือเราเอ่อทำดีนะคะ ทำดีในที่นี้ก็คือไม่ทำบาปละความชั่วทั้งหลาย แล้วก็ทำความดีนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องของการปฏิบัติธรรมให้เรามีสติ สติสามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่เฉพาะในการทำงานนะคะ สามารถที่จะมาใช้ในทุกๆเหตุการณ์ที่ทำให้เรา นิ่ง แล้วสามารถที่จะพิจารณาความเอ่อการแก้ปัญหาเลือกสิ่งที่ดีได้ว่าเวลามีปัญหาหรือมีอะไรมากระทบอารมณ์ เราจะไม่โกรธจนเกินไป เอ่อไม่โมโห ไม่โลภ ไม่หลง เราจะทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาและดำเนินชีวิตไปได้ด้วยดีนะคะ พอคุณมีความสุขเสร็จปุ๊บ คุณก็จะอยากได้ต่อไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วความสุขคือ สลับกัน ไม่ใช่ความอยาก แต่เป็นความพอ นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า เอ่อ ที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กอะ อริยมรรค นะคะ อริยมรรคเราเรียนเรื่องของอริยสัจสี่ในการการแก้ปัญหาชีวิต เรารู้ว่าเราทุกข์ แล้วอะไรทำให้เราทุกข์ล่ะ แล้วมีวิธีแก้ไหม เราจะทำยังไง เมื่อเราทำงาน แม้กระทั่งการทำงานในชีวิตประจำวันของเราก็เช่นกัน เมื่อไหร่ที่งานเรามีปัญหา ให้ถามว่าเหตุเกิดตรงไหน แล้วกลับไปแก้ที่เหตุ ก็เหมือนกันเลยค่ะ จริงๆมันก็คือเหมือนหลักธรรมที่สอนเราอยู่ทุกวันว่าทุกข์คือเหตุที่คือคือความไม่สบายกายไม่สบายใจของเรา มีเหตุคืออะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็มาแก้ เมื่อแก้แล้วก็ต้องทำความเข้าใจว่าสิ่งทั้งหมดพวกนี้ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยึดในสิ่งที่มันไม่เที่ยง นะคะ ถ้าคุณคิดได้เช่นนั้น คุณก็จะเป็นคนที่มีความสุขได้ทุกวัน ค่ะ
ถ้าเราปฏิบัติตามหลักธรรมหัวใจพระพุทธศาสนาแล้ว มีสติไม่คิดทำความชั่วหรือทำบาป ตั้งมั่นในการทำความดี และหมั่นฝึกจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส อันเป็นแก่นแท้ที่เรียกว่าหัวใจพระพุทธศาสนา เราก็จะเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลส และการปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดประการ อันเป็นทางประเสริฐนี้ อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว มีนิพพานเป็นที่ไป มีนิพพานเป็นเบื้องหน้า มีนิพพานเป็นที่สุด มรรคแปดจึงเป็นเครื่องคอยเตือนสติ ให้พึงถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เพื่อหนทางพ้นทุกข์ ให้หลุดพ้นจากกองกิเลส และเป็นไปเพื่อนิพพาน ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด บนวัฏสงสารนี้อีก ขออำนาจแห่งกุศลธรรมทานบารมีนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ท่านทั้งหลาย รู้แจ้งแทงตลอด ในพระสัทธรรม สิ้นอาสวะกิเลส บรรลุมรรคผล นิพพาน เทอญ เอาละค่ะคุณผู้ชม รายการบุกเบิกอารยธรรมแดนสยาม หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับสารคดีได้ในตอนต่อไป ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุน ดอกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว กรรมการผู้จัดการบริษัท นีโอ เอ็กซิบิท ค่ะ ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวทางธรรม สถาปัตยธรรม ธรรมชาติ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเจริญพรสาธุ
วัดมเหยงตั้งอยู่ในตำบลหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมเป็นพระอารามหลวงฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่เคยรุ่งเรืองสำคัญทางพระพุทธศาสนา มาตั้งแต่ในอดีตสมัยอโยธยาศรีรามเทพนคร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ตามพงศาวดารเหนือได้บันทึกไว้ว่า พระนางกัลยาณี พระมเหสีของพระเจ้าสามพระยาหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง กษัตริย์องค์ที่แปดของอโยธยา เป็นผู้สร้างก่อนจะสถาปนากรุงศรีอยุธยาประมาณ สี่สิบ ปี ปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบสอง วัดมเหยงได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยกษัตริย์พระนามว่า พระภูมิมหาราช หรือพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย และเคยเป็นวัดร้างในภายหลังกรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สถาปัตยกรรมมีพระอุโบสถตั้งอยู่บนฐานสูงสองนิ้ว ลดหลั่นกัน ขนาดพระอุโบสถกว้าง สิบแปด เมตร ยาว สามสิบหก เมตร นับว่าเป็นพระอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในส่วนของพระเจดีย์เป็นพระเจดีย์ฐานช้างล้อมประดับอยู่ตามซุ้มรอบฐานรวม แปดสิบ เชือก จนกระทั่งปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระภาวนาเขมคุณหรือท่านเจ้าคุณหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี เจ้าอาวาสวัดมเหยงปัจจุบัน ถากถางพันไม้ต่างๆที่ขึ้นปกคลุมโบราณสถาน ปรับพื้นที่ฟื้นฟูให้ร่มรื่นสะอาดน่าอยู่ให้ปรากฏแก่สายตา และประจักษ์ในคุณค่าของสถาปัตยกรรมไทยในพระอารามแห่งนี้ ปัจจุบันวัดมเหยงหรือสถาบันวิปัสสนาวิชาลัย สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดวัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อสุรศักดิ์ได้จัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานขึ้นเพื่ออบรมวิปัสสนาให้กับบุคคลทั่วไป ให้ได้ปฏิบัติธรรมและบวชเนกขัมมะ พร้อมกับได้จัดให้มีกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ตั้งเป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วัดอโยธยาตามพงศาวดารเหนือเชื่อกันว่า ประวัติศาสตร์วัดอโยธยาสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บริเวณวัดนี้เคยเป็นพระราชวังอาณาจักรอโยธยาศรีรามเทพนคร ต่อมาเมื่อกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองหรือพระเจ้าหลวงแห่งอาณาจักรละโวราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ครองราชสมบัติได้เก้าปี ก็ทรงโปรดให้ยกเขตพระราชวังแห่งนี้สร้างเป็นวัดเรียกว่าวัดเดิม มีฐานะเป็นพระอารามหลวง และเป็นวัดอยู่ในพระราชวังเช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญในสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดอโยธยาสร้างขึ้นก่อนพระเจ้าอู่ทองจะสถาปนากรุงศรีอยุธยา เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม จึงถือเป็นวัดแรกของกรุงศรีอยุธยาด้วย โดยวัดอโยธยานี้เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันเจ้าอาวาสคือพระครูสังฆรักษ์ปัญญาพล ปัญญาพโล พุทธโบราณสถานสำคัญประกอบด้วยเจดีย์ทรงระฆังกลมหรือทรงลังกาแปดเหลี่ยม รูประฆังเรียวปากแคบไม่ผายกว้าง ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ด้วยสถาปัตยกรรมองค์ระฆังกลมทำเป็นรูปปั้น กลีบบัวลดหลั่นกันแปลกตากว่าเจดีย์องค์อื่นๆ ภายในได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เจดีย์นี้ด้วย และสร้างบันไดทางขึ้นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนเหนือองค์ระฆังขึ้นไปหักหายไป นับได้ว่า เป็นศิลปะแบบเก่าแก่สมัยทวารวดี และเป็นเจดีย์อโยธยารุ่นแรก ประวัติวัดคลองขวางสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ตั้งอยู่ที่บ้านคลองขวางหมู่หกในพื้นที่ตำบลคลองขวางอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี จากพื้นป่าสู่แดนธรรม เดิมสถานที่แห่งนี้เคยเป็นป่ารกร้างมาก่อนได้มีพระธุดงค์มาพักอาศัยจำวัดและปฏิบัติกรรมฐาน ต่อมามีชาวบ้านพบเห็น จึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา บริจาคที่ดินสร้างเป็นสำนักสงฆ์จึงได้สร้างเป็นวัดเรียกว่าวัดราชศรัทธาธรรมและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดคลองขวาง ปัจจุบันพระครูโสภิตธรรมวิสุทธิ์หรือหลวงพ่อออส เป็นเจ้าอาวาสวัดคลองขวาง และเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนนทบุรีแห่งที่สิบสาม มีสถาปัตยกรรมของการสร้างพระอุโบสถที่วิจิตรสวยงามรูปทรงแปลกตา เป็นศิลปะปูนปั้นด้วยมือสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ใช้เวลาในการก่อสร้างเจ็ดปี มีเสาหารทั้งภายในและภายนอกจำนวนสี่สิบหกต้น ช่างปั้นลวดลายแต่ละต้นบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และธรรมะของพระพุทธเจ้า หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีความเป็นเอกลักษณ์โดยช่างที่ใช้ปูนปั้นด้วยมือ ฝั่งพื้นที่ด้านขวามือของวัดได้สร้างเป็นอุทยานสวนน้ำตกป่าหิมพานต์เป็นป่าในวรรณคดีและความเชื่อในเรื่องไตรภูมิตามคติศาสนาพุทธและฮินดู มีความเชื่อว่าป่าหิมพานต์ตั้งอยู่บนเชิงเขาพระสุเมรุประดับด้วยยอดเขา แปดหมื่นสี่พัน ยอด ตามหลักธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ และมีสระใหญ่เจ็ดสระคือสระอโนดาต มีสัตว์หิมพานต์อาศัยอยู่เช่น หงส์ กินนรี นรสิงห์ ราชสีห์ ครุฑ นาค และกิเลน เป็นต้น โดยมีความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เมื่อสวรรคตแล้วจะกลับไปเป็นเทพสถิตอยู่บนสวรรค์เหนือยอดเขาพระสุเมรุนั่นเอง เป็นพุทธศิลป์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ศาสนิกชนได้รับความสงบจากธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือธรรมะ